โลโล test test อ่ะประกาศประกาศเนื่องในโอกาสเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จะถึงนี้ทางผู้ใหญ่บ้านบ้านน้ำออกรู เขามีเรื่องฝากประกาศมาโดยใจความมีอยู่ว่าช่วงปีใหม่นี้ขอความร่วมมือลูกบ้านทุกท่านทุกหลังคาเรือนที่มีการเลี้ยงฉลองด้วยการร้องเพลงคาราโอเกะกรุณาร้องเพลงให้ถูกคีย์ด้วย เพราะมีการร้องเรียนกันทุกปีเพื่อนบ้านเดือดร้อนผู้ใหญ่บ้านแกก็ปวดหัวฉะนั้นฉลองได้เต้นได้ร้องได้แต่ขออย่างเดียวร้องให้ถูกคีย์ด้วย
เอ็งว่าไงวะ อย่าไปสนใจเลย ร้องไปเหอะปลดปล่อยนานๆที ถ้าจะให้ร้องเพราะร้องดีทุกคนป่านนี้เป็นนักร้องกันทั้งประเทศแล้ว เออเนาะ จงร้องเพลงให้มีความสุข ส่วนความทุกข์ ให้อยู่ที่คนฟัง ให้คนอื่นร้องให้ถูกคีย์ แล้วตัวเองร้องถูกคีย์ไหมยาย
ถูกดิ
คีย์อะไรอ่ะ
คีย์นักดนตรี
นักดนตรี